คลิปนี้มาดูวิธีเย็บนะคะ ก็ให้เอามาเย็บติดกับกันแบบนี้นะคะ ฟองน้ำแผ่น แล้วด้านนี้ของฟองน้ำแผ่นเราเอากาวเยลลี่นะคะรีดไปเลยนะคะ หรือจะไปซื้อสำเร็จรูปที่เขารีดแล้วก็ได้นะคะ มีขาย จากนั้นก็เอา pattern เรามาวางนะคะ วางอย่างนี้ ทำเครื่องหมายไว้แต่ละจุดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ตรงนี้ยอดอก ตรงนี้ด้านหน้าก็เอาปากกา ที่เขียนผ้าน่ะทำเครื่องหมายไว้อย่างนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่เบอร์2อันนี้เบอร์3นี่เบอร์2นี่เบอร์1อย่างละคู่นะคะ คราวนี้วิธีเย็บ เราก็เอาเบอร์1มา1ชิ้น เบอร์2มา1ชิ้น เอาด้านที่เราทำเครื่องหมายนี้ไว้ก็หมายถึงชิ้นนี้ นี่ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะคะ นี่ เราทำเครื่องหมายนี้เดี๋ยวเราจะเย็บอันนี้ติดกันนะคะ เย็บแบบนี้เลยก็ จับให้เขา เท่ากันตามเส้นที่เรากำหนดไว้นะคะ ดึงด้านล่างหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะหดขึ้นไปเราดึงด้านล่างผ้ายืดนะคะ ดึงแผ่นล่าง ให้มันมาเท่ากันแล้วค่อยเย็บนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็จะต้องเก็บงานตรงนี้ ไม่ให้เห็นตะเข็บนะคะ ทีนี้พอดีครูไม่มีจักรซิกแซกก็จะใช้จักรธรรมดาทำแต่ถ้าใครมีจักรซิกแซกทำแบบนี้นะคะ เอาเศษผ้าที่เหลือที่เราตัด นี่ครูตัดจากผ้ายืดเสื้อยืดนะคะ แล้วก็ตัดมาชิ้นหนึ่งนะคะ ตัดประมาณนี้ ตัดเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ตัดเป็นเส้นอย่างนี้ เพื่อปิดตะเข็บนะคะ เพื่อปิดตะเข็บ ทีนี้ในกรณีที่ใคร เดี๋ยวตัดให้เล็กๆก่อนตัดกว้างประมาณ1 เซนนะคะ อย่างนี้เพื่อปิดตะเข็บ นี้ถ้าใครมีซิกแซกเราก็วาง ทับไปเลยแล้วก็เอาซิกแซก เอาซิกแซกซิกแซกซิกแซกอย่างนี้นะคะ มาอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีซิกแซกเราก็ วางอันนี้ไว้ ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็เย็บไป เย็บอีกเส้นหนึ่งนะคะ ให้เขาติดกัน ในกรณีที่ใครไม่มี ซิกแซกนะคะทำแบบนี้ ครูก็ไม่มีซิกแซกเหมือนกัน มันพังก็เลยยังไม่ได้ซ่อม ก็เลยให้ทำแบบนี้ให้นักเรียนสำ